กรอบอร่อย หวานกำลังดีนะครับผม <laughs> รอบที่สองแล้วรอบที่สองแล้วคำแรกมาคำแรกมา <laughs> นะครับ <laughs> จะมาทานกาแฟนะวันนี้ได้อะไรครับวันนี้ได้อะไรนะครับวันนี้ได้อะไรเดี๋ยวนะครับ นี่ได้อะไรได้ขนมนะได้ขนมนะวันก่อนซื้อดื่มกาแฟยามเช้านะกาแฟดำนะเช้านี้กาแฟดำ นะครับผมบรรยากาศครึ้มๆมากครับเนี่ยเตรียมตัวนะราชพงศ์เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วนะครับผมเตรียมตัวอันนี้น่าจะเป็นต้นหอมนะโรยต้นหอมเลยนะ อร่อยมากๆนะครับเหมาะนี่ นั่นมัวแต่เก็บหมวกเนาะเก็บหมวกเลยยังไม่ได้ทานกาแฟนะ กรอบอร่อย หวานกำลังดีนะครับผม ซื้อมาทานอร่อยดีครับเมื่อวานซื้อมาทาน ยังไม่ได้ทานนะวันนี้ไปซื้อมาใหม่ <laughs> วันนี้ไปซื้อมาอีกนะนี่ครับมันคืออะไรมันคืออันนี้ครับอันนี้ครับเป็นการทอดนะผมก็จะว่าน่าจะเป็นการทอดหรอครับทอดได้กรอบมาก แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะถือว่าเป็นน้ำมันน้อยมากแล้วก็น้ำที่เขาราดก็จะ เดี๋ยวต้อง มาเก็บไว้ในตู้เนาะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเลยจะไม่ค่อยเหนียวนะอร่อยรสชาติพอดีราชพงษ์ชอบมาก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วราชพงษ์มาอีกแล้วคอนเทนต์นี้หายไปหลายวัน <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับทำอะไรครับดื่มกาแฟดื่มกาแฟครับอันนี้น่าจะเป็นต้นหอมเนาะโรยต้นหอมเลยนะ อร่อยมากๆนะครับเหมาะวันนี้จะใส่หมวกใบนี้นะครับวันนี้ใส่หมวกใบนี้เลยต้อง พันหัวหน่อยเนาะพันหัวไม่ใช่พันหัวแล้วครับเอาหน้ากากเนาะหน้ากากที่ปิดหน้าครับนี่ครับพอชอบมากเดี๋ยวต้องไปซื้อมาทานอีกนะติดใจรสชาตินะครับมาชิม <laughs> กลืนน้ำลายเอายาราชพงศ์ เป็นเขาเรียกอะไรครับโรตีกรอบนะโรตีกรอบ นี่โรตีกรอบนะอร่อยมากนะอร่อยมากซื้อมาทานแล้วนะซื้อมาทานแล้วซื้อมาทานอร่อยดีครับเมื่อวานซื้อมาทาน ยังไม่ได้ทานนะวันนี้ไปซื้อมาใหม่ <laughs> วันนี้ไปซื้อมาอีกนะนี่ครับมันคืออะไรมันคืออันนี้ครับอันนี้ครับสมกับราคาด้วยนะเหมาะสมกับราคาราคาดีมาก <laughs> ราคาดีมาก ซื้อมาทานอร่อยดีครับเมื่อวานซื้อมาทาน ยังไม่ได้ทานนะวันนี้ไปซื้อมาใหม่ <laughs> วันนี้ไปซื้อมาอีกนะนี่ครับมันคืออะไรมันคืออันนี้ครับอันนี้ครับ กรอบอร่อย หวานกำลังดีนะครับผม นะครับ <laughs> จะมาทานกาแฟนะวันนี้ได้อะไรครับวันนี้ได้อะไรนะครับวันนี้ได้อะไรเดี๋ยวนะครับ นี่ได้อะไรได้ขนมนะได้ขนมนะวันก่อนซื้อเป็นเขาเรียกอะไรครับโรตีกรอบนะโรตีกรอบ นี่โรตีกรอบนะอร่อยมากนะอร่อยมากซื้อมาทานแล้วนะซื้อมาทานแล้ว กรอบอร่อย หวานกำลังดีนะครับผม <laughs> รอบที่สองแล้วรอบที่สองแล้ว คำแรกมาคำแรกมา จะเริ่มงานก็ดึงลงมาปิดหน้าเนาะปิดหน้านะครับผม ดึงลงมาปิดหน้าแล้วก็ใส่หมวกเพิ่มเนาะใส่หมวกเพิ่มนะครับผม ชอบมากเดี๋ยวต้องไปซื้อมาทานอีกนะติดใจรสชาตินะครับมาชิม กลืนน้ำลายเอาแล้วราชพงศ์ เป็นเขาเรียกอะไรครับโรตีกรอบนะโรตีกรอบ นี่โรตีกรอบนะอร่อยมากนะอร่อยมากซื้อมาทานแล้วนะซื้อมาทานแล้ว ทำคอนเทนต์กินทำคอนเทนต์ทานแต่ไม่ค่อยได้ทานนะราชพงศ์นะเพราะว่าอย่างที่บอกนะเป็นคนเคี้ยวช้านะเคี้ยวช้านะครับผม อ้าวชิม ผมเพิ่งซื้อผมขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมยาวแล้วยาวแล้วขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจที่ดีให้กันเหมือนเดิมเนาะครีเอเตอร์นะอันนี้น่าจะเป็นต้นหอมเนาะโรยต้นหอมเลยนะ อร่อยมากๆนะครับเหมาะอันนี้น่าจะเป็นต้นหอมเนาะโรยต้นหอมเลยนะ อร่อยมากๆนะครับเหมาะวันนี้จะใส่หมวกใบนี้นะครับวันนี้ใส่หมวกใบนี้เลยต้อง พันหัวหน่อยเนาะพันหัวไม่ใช่พันหัวแล้วครับเอาหน้ากากเนาะหน้ากากที่ปิดหน้าครับนี่ครับพอนี่ นั่นมัวแต่เก็บหมวกเนาะเก็บหมวกเลยยังไม่ได้ทานกาแฟเนาะเอามาเก็บอีกเนาะนะครับผม อร่อยมากๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ จะเริ่มงานก็ดึงลงมาปิดหน้าเนาะปิดหน้านะครับผม ดึงลงมาปิดหน้าแล้วก็ใส่หมวกเพิ่มเนาะใส่หมวกเพิ่มนะครับผม นะครับ <laughs> จะมาทานกาแฟนะวันนี้ได้อะไรครับวันนี้ได้อะไรนะครับวันนี้ได้อะไรเดี๋ยวนะครับ นี่ได้อะไรได้ขนมนะได้ขนมนะวันก่อนซื้อ ผมเพิ่งซื้อผมขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมยาวแล้วยาวแล้วขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจที่ดีให้กันเหมือนเดิมเนาะครีเอเตอร์นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วราชพงศ์มาอีกแล้วคอนเทนต์นี้หายไปหลายวัน <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับทำอะไรครับดื่มกาแฟดื่มกาแฟซื้อมาทานอร่อยดีครับเมื่อวานซื้อมาทาน ยังไม่ได้ทานนะวันนี้ไปซื้อมาใหม่ <laughs> วันนี้ไปซื้อมาอีกนะนี่ครับมันคืออะไรมันคืออันนี้ครับอันนี้ครับ เดี๋ยวต้อง มาเก็บไว้ในตู้เนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วรัชพงษ์มาอีกแล้ว คอนเทนต์นี้หายไปหลายวัน <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับทำอะไรครับ ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟครับเป็นการทอดนะผมก็จะว่าน่าจะเป็นการทอดหรอครับทอดได้กรอบมาก แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะถือว่าเป็นน้ำมันน้อยมาก แล้วก็น้ำที่เขาราดก็จะเริ่มงานก็ดึงลงมาปิดหน้านะปิดหน้านะครับผม ดึงลงมาปิดหน้าแล้วก็ใส่หมวกเพิ่มนะใส่หมวกเพิ่มนะครับผม สวัสดีครับ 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 มาอีกแล้วรัชพงษ์มาอีกแล้ว คอนเทนต์นี้หายไปหลายวัน <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับทำอะไรครับ ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟครับ เดี๋ยวต้อง มาเก็บไว้ในตู้เนาะทำคอนเทนต์กินทำคอนเทนต์ทาน แต่ไม่ค่อยได้ทานนะรัชพงษ์นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะเป็นคนเคี้ยวช้านะเคี้ยวช้านะครับผม นะครับผม อ้าวชิม <laughs> เป็นเขาเรียกอะไรครับโรตีกรอบนะโรตีกรอบ นี่โรตีกรอบนะอร่อยมากนะอร่อยมาก ซื้อมาทานแล้วนะซื้อมาทานแล้ว นะครับ <laughs> จะมาทานกาแฟนะวันนี้ได้อะไรครับ วันนี้ได้อะไรนะครับ วันนี้ได้อะไรเดี๋ยวนะครับ นี่ได้อะไรได้ขนมนะ ได้ขนมนะวันก่อนซื้อนี่ <laughs> นั่นมัวแต่เก็บหมวกเนาะเก็บหมวกเลยยังไม่ได้ทานกาแฟนะ <laughs> สมกับราคาด้วยนะเหมาะสมกับราคา ราคาดีมาก <laughs> ราคาดีมาก ซื้อมาทานอร่อยดีครับ เมื่อวานซื้อมาทาน ยังไม่ได้ทานนะวันนี้ไปซื้อมาใหม่ <laughs> วันนี้ไปซื้อมาอีกนะนี่ครับ มันคืออะไร มันคืออันนี้ครับ อันนี้ครับ นี่ <laughs> นั่นมัวแต่เก็บหมวกเนาะเก็บหมวกเลยยังไม่ได้ทานกาแฟนะจะเริ่มงานก็ดึงลงมาปิดหน้าเนาะปิดหน้านะครับผม ดึงลงมาปิดหน้าแล้วก็ใส่หมวกเพิ่มเนาะใส่หมวกเพิ่มนะครับผม นะครับ <laughs> จะมาทานกาแฟนะวันนี้ได้อะไรครับ วันนี้ได้อะไรนะครับ วันนี้ได้อะไรเดี๋ยวนะครับ นี่ได้อะไรได้ขนมนะ ได้ขนมนะวันก่อนซื้อทำคอนเทนต์กินทำคอนเทนต์ทาน แต่ไม่ค่อยได้ทานนะรัชพงษ์นะเพราะว่าอย่างที่บอกนะเป็นคนเคี้ยวช้านะเคี้ยวช้านะครับผม นะครับผมอ้าวชิม <laughs> นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ จะเริ่มงานก็ดึงลงมาปิดหน้าเนาะปิดหน้านะครับผม ดึงลงมาปิดหน้าแล้วก็ใส่หมวกเพิ่มเนาะใส่หมวกเพิ่มนะครับผม เป็นการทอดนะผมก็จะว่าน่าจะเป็นการทอดหรอครับทอดได้กรอบมาก แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะถือว่าเป็นน้ำมันน้อยมาก แล้วก็น้ำที่เขาราดก็จะชอบมาก เดี๋ยวต้องไปซื้อมาทานอีกนะติดใจรสชาตินะครับ มาชิม <laughs> กลืนน้ำลายอ้าวยาราชพงศ์ <laughs> สวัสดีครับ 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 มาอีกแล้วราชพงษ์มาอีกแล้ว คอนเทนต์นี้หายไปหลายวัน <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับทำอะไรครับ ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟครับ <laughs> รอบที่สองแล้ว รอบที่สองแล้วคำแรก คำแรกมา คำแรกมา สมกับราคาด้วยนะ เหมาะสมกับราคา ราคาดีมาก <laughs> ราคาดีมาก จะเริ่มงานก็ดึงลงมาปิดหน้านะปิดหน้านะครับผม นะครับผมดึงลงมาปิดหน้าแล้วก็ใส่หมวกเพิ่มนะใส่หมวกเพิ่มนะครับผม เป็นการทอดนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการทอดหรอครับทอดได้กรอบมาก แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะถือว่าเป็นน้ำมันน้อยมาก แล้วก็น้ำที่เขาราดก็จะสมกับราคาด้วยนะเหมาะสมกับราคา ราคาดีมาก <laughs> ราคาดีมาก ชอบมาก เดี๋ยวต้องไปซื้อมาทานอีกนะติดใจติดใจรสชาตินะครับ มาชิม <laughs> กลืนน้ำลายเอายาราชพงศ์